เอาล่ะก็ขอกราบสวัสดีกันทุกท่านนะครับผม ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Honkai Impact 3 อยู่ใน beta เวอร์ชัน5.6 เลยแล้วกัน อันนี้เป็นแค่แบบเวอร์ชันเอาใช้ในการทดสอบเฉยๆเรายังไม่สามารถเอามาอ้างอิงในเนื้อหาเป็นเซิร์ฟเวอร์จริงอย่างเป็นทางการได้ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครนี้แล้วกันเป็นน้องแมว Padofelis เป็นตัวละครที่น่ารักที่สุดเลยที่อาจจะคุ้นเคยกันแล้วก็ได้หรืออาจจะไม่คุ้นเคย ซึ่งถามว่าน้องตัวนี้เป็นสายตัวไหน เป็นสายจินตนาภาพ ถามว่าอาวุธประจำตัวใช้อะไรเป็นหลัก ใช้เป็น ring blade เลยละกัน ทีนี้คำถามต่อทีนี้สิ่งต่อไปที่เราจะแนะนำที่สุดก็จะเป็นอาวุธแล้วก็ซิกมา จะแนะนำไปทั้งมือใหม่ ที่แบบเราไม่เติมจริงๆ แล้วก็จะแนะนำเป็นพวกแบบที่สายเปย์เอาอย่างพอลงตัวได้เลยละกัน แต่ว่าถ้าเกิดผมให้ข้อมูลอะไรผิดไปอะไรก็ตาม ก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้นำไปปรับปรุงหรือแก้ไขได้ ทีนี้ผมจะแนะนำเลยแล้วกัน อาวุธประจำตัว กับซิกมาเป็นหลักเลยแล้วกัน สิ่งที่ผมจะแนะนำนะ เอาสำหรับมือใหม่เลยแล้วกันนะ มือใหม่ที่ผมตั้งไว้แล้วก็จะมีทั้งเซต A B และ C แต่ถามว่าเซต C นี่เป็นแผนนะเกี่ยวกับอะไร เป็นแผนเกี่ยวกับที่เหมือนสมมติเราไปสายเปย์จริงๆ เราเปิดซิกมาเราครบแล้วอะ แต่สำหรับสายฟรีนี้ ผมจะแนะนำเป็น2เซตนี้ให้เลยละกัน อย่างแรกที่ผมจะใส่เป็น วงแหวนเบสเป็นวงแหวนจักรกลเนี่ยแหละ วงแหวนดำแต่ถามว่าวงแหวนดำแก้ขัดได้ไหมก็แก้ขัดได้เหมือนกัน ส่วนซิกมาก็ใช้เป็นเซตจินเฉินทันทั้งเซตบนกลางล่าง แต่ถามว่า skill ซิกมาถามว่าดีไหมก็ดีอยู่เหมือนกันนะ เซต skill ก็ยังพอลงตัวได้ option อันนี้เราสามารถไปปรับแต่ง option ด้วยตนเองได้ ส่วนเซตกลางก็ถามว่าดีอยู่ไหมก็ดีอยู่เหมือนกัน ถ้าเป็นแบบพวกมือใหม่หรือสายฟรีนะเราแบบไม่ต้องเปย์จริงๆ ส่วนสติกมากับเซต skill ก็ยังพอลงตัวได้ แต่ทุกคนถามว่า ซิกมาเซตนี้หาได้จากไหน ซึ่งซิกมาเซตนี้เราสามารถไป craft ได้ ทีนี้เราเซตต่อไปที่ผมจะแนะนำเป็นเซตโนฮิเม สำหรับใครที่ไม่มีเซตเมื่อกี้นะ ที่ผมแนะนำซิกมาเซตนี้เป็นโนฮิเมเพราะว่ามันก็ดีอยู่ส่วนหนึ่งเหมือนกัน เพราะมันเป็นตัวละครที่สามารถทำ combo และชาร์จโจมตีได้ แต่เซตโนฮิเมะที่ต้องใส่ให้ full เลยนะ เพราะว่าเซตที่2นี่มันจะเซตการนี้มันจะสามารถสร้างโบนัสเสียหายน้ำแข็งได้ ส่วนเซตล่างเหมือนกัน เมื่อทุกศัตรูจะถูกลดความเร็วหรือแช่แข็ง ตัวละครจะมีความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น 10% แล้วสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นด้วยเมื่อกี้เลย ทีนี้หลังจากที่เรา รีวิว2เซตนี้เสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะมารีวิวแผนที่ 4 เลยแล้วกันเป็นเซต นี้เป็นเซตสำหรับสายเปย์เลยกันสำหรับผู้เล่น ที่เรามีสายเปย์เปิดได้ทั้งอาวุธ แล้วก็ซิกมาครบทั้ง3ส่วน แล้วอ่ะ แต่มันมีกรณีหนึ่งที่ผมจะแนะนำนี่แต่ถามว่าอันนี้คืออะไร อันนี้คือเอาเป็นอาวุธ EX ที่ต่อจากอันนี้เลย คืออาวุธเนี่ยเราสามารถนำมาแปลงเป็นอาวุธ EX ได้ทันทีเนี่ยเดี๋ยวผมจะติดตั้งเป็นอาวุธ EX นี่เป็นหลักเลยละกันสำหรับเป็นสายเปย์นะที่แบบเขาขยันจะ จากทำอาวุธ EX ได้นะอย่างเงี้ย หรือถ้าสมมติว่า เราดวงดีเราเปิดได้อาวุธ แต่ถามว่าเราไม่มีซิกมาถามว่าเราใส่ซิกมาเซตไหนมั่งซิกมาที่ผมจะแนะนำก็เป็นแนะนำเป็นเซตนี้เลยละกันเซต จินเฉินทัน แล้วก็เซตโนฮิเมะแก้ขัดได้อยู่นะ แต่ถ้าผมจะแนะนำผมสามารถแนะนำเป็นเซตนี้ดีกว่า เพราะว่าอันนี้มันก็ให้คำแนะนำมาอยู่ไง มันก็ยังถือเป็นส่วนดีอยู่เหมือนกัน เอาละส่วนต่อไปนี้ผมก็จะพาไปทดลองในรูปแบบ skill อาวุธ แล้วก็ทดลองเกมทดลองเล่นแบบ gameplay เลยละกันนะ ตอนนี้ตัวละครที่ผมเอามาติดด้วยเป็นยาเอะซากุระแล้วก็พาโดเฟียน้ำแข็ง ทีนี้เอาเข้าไปทดลองกันเลยดีกว่า
鎌が震え期待に応えようぞ。
ทีนี้จะได้รู้ว่ามันเป็นกันยังไง
魂の不安がる声が聞こえる。
สาเหตุที่ผมเอายาเอะซากุระมาด้วยเพราะว่ามันจะได้ติดช่วย QTE Support แต่พาโดเฟียเป็น SP QT เป็นหลักได้ไงนี้ผมจะลองเอามาติดดูแล้วกัน ในเมื่อที่เราเล่นเป็นทีมน้ำแข็งอะไรก็ตามอ่ะ
ハイエナ、死の影。
มันก็จะมีรูปไอคอนอยู่ตรงกลางเนี่ยบนหัวบนกลางเนี่ยเป็นรูปน้ำแข็ง แต่เมื่อไหร่ที่เราใช้เต็มแล้วอ่ะ มันจะติด QT ของตัวพาโดเฟียเลย ทีนี้ติดแล้ว
開始。
เราสามารถกดเปลี่ยนได้ทันที กดตี combo แบบทั่วไป แล้วกดค้าง
収穫開始。
เมื่อเราตีไปเรื่อยมันจะให้เรากดปุ่มดีความสามารถของ อาวุธไงสังเกตเดี๋ยวแล้วก็เมื่อกี้หมุนเมื่อกี้เลยนะ เดี๋ยวผมจะลองทำให้อีกรอบหนึ่งเลยกันว่าเมื่อกี้เป็นยังไง
ハイエナ、
2 3 4 5 6 7 8 9เมื่อกี้ต้องขออภัยเมื่อกี้นับท่าโจมตีผิด
死の影。
เดี๋ยวดูเมื่อกี้เลยกันผมอาจจะขอไม่นับตามเลยแล้วกัน
収穫開始。
เป็นไงครับผม หมุน น่ารักไหมล่ะ ต่อไปจะดูถ้าไม่ตายเก็บวงแหวนลอยวงแหวน แล้วก็ปล่อยลูกแมวออกมา นี่ปล่อยตุ๊กตาแมว น่ารักไหมล่ะ
収穫開始。その魂、いただく。消えよ。ハイエナ、死の影。
ในนี้จะทดลอง QT อีกรอบหนึ่งเลยแล้วกันติด QT แล้ว แต่ว่าก็เล่นประชิดแรงอยู่นะ
ハイエナ、死の影。
ต่อไป ถ้าไม่ตาย ปล่อยวงแหวน ไปตุ๊กตาแมวทำมาหล่นมาทับ ตัวฮอนไก
収穫開始。その魂、いただくぞ。
โอเค ทีนี้เราก็ทดลองนี้เสร็จแล้ว
収穫開始。
ก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับตัวละคร Padofelis ถ้าถามว่าน่ารักไหมก็ น่ารักเหมือนกัน แต่ถามว่าเอาไปเล่นกับทีมไหนดีที่สุดถ้าผมแนะนำตัวเนี่ยให้เล่นกับทีมน้ำแข็งดีกว่า เพราะจริงๆมันต้องมีตัว damage หลักก่อนเราสามารถเอาตัว Padofelis ไปเสริมเป็น SP QTE ได้เลย สำหรับวันนี้เป็นไงกันบ้างครับผมที่ผมได้ทดลอง Padofelis ที่ผมได้ทดลองได้แค่เป็นแค่ S เดียวไงตอนแรกอยากจะทดลอง 3S นั่นแหละเดี๋ยวเราจะลองมาทดลองเรื่องขั้น 3S ให้ดูกันเลยดีกว่าว่า มี skill อะไรดีมั่งไหม รูปนี้แต่ผมว่าก็คงยังดีเพราะว่ามันเพิ่ม ความโจมตีแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นด้วยไง แต่ผมชอบตัวละครที่มันโจมตีแข็งแกร่งเพิ่มมากกว่านะ แล้วมันรู้สึกแบบดีมากอะ ทีนี้เรามาดู skill กันเลยดีกว่ามา ทีนี้เราจะมาทำการปลด skill อันนี้เลยกันช่องที่ 3ช่องที่2เลยแล้วกัน เปิดใช้งาน skill ใหม่แล้ว อันนี้ก็เป็น skill ชุดสุดท้ายนั่นแหละแต่ข้อมูล skill อาจจะยังไม่มีนะ แต่เป็น skill อะไรก็ตามผมไม่สามารถที่จะเอามาอ้างอิงได้นะอันนี้เป็นแค่แบบ เป็นเนื้อหา beta แค่ทดสอบเฉยๆยังไม่สามารถเอามาบ่งชี้หรือข้อมูลรายละเอียดได้ ซึ่งเป็นไงกันบ้างของผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ได้แค่มาทำการทดลองรีวิวตัวละครแล้วก็รีวิวทั้งอาวุธแล้วก็เอาซิกมาประจำตัวนั่นแหละ แต่ถ้าในกรณีที่แบบผมรีวิวผิดพลาดไปจริงๆผมได้เล่นกลับมาแก้ไขได้สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปแล้วนะครับแล้วเจอกัน Honkai Impact ในคลิปหน้าแต่วันนี้ต้องขอลาไปแล้วบ๊ายบาย